ก่อน สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกระต่ายน้อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาขนข้าวนะคะ เอ้ยมาขนข้าวนะคะ สีข้าวนะคะ โอเคไหมคะ
ได้บอรุ
วันนี้น้ำยังไม่อาบเลยนะคะ
ขนาดว่าถามตาแฟงกันนะ คุณแม่คุณแม่ว่าตาแฟงคุณคุณแม่ตาแฟงยังเห็น แม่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  ไปตาแฟงขี่ตาแฟงบ่ขี่รถบ่ มึน
พุ่นพุ่นพุ่นตาแฟงพุ่นพุ่นพุ่น
มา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 แมนแมน โบ แมนแมน มาเร็วมาเร็วอีกมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  อันนี้รอบที่สองนะคะ แมนแมนพูดพูดพูดมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จังสั้นล่ะแตงเขียวนี่แม่
แมนแมน
มา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แมนแมน โอ้ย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 
โอ้ยอยู่ที่พุ่น เป็นก่อน
เรียน เรียกว่า
เขาอันนี้เมียก็เขาเป็นก่อน
หมูไปก่อนยังไง
เวียงก่อน
โอ้
นั่นล่ะ
มาแล้วมาแล้ว